คันนี้ลดไปเลย 60,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพามาชมนะคะ Isuzu D-Max Blue Power 4 ประตู 1.9 X Series คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมโลโก้ Isuzu นะคะ กระจังหน้าสีแดงแล้วก็ตัดกับสีเทาสวยมากเลย แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ X Series เลยนะคะไฟนะคะ ไฟหน้าทั้งสองข้างเลย ทั้งสองด้านจะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ LED นะคะ คันนี้จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ทั้งสองด้านด้วยค่ะ มาในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นแม็กแท้นะคะ จากโรงงานขอบ 18 นะคะ แล้วยางมิชลินด้วยนะคะ คันนี้ในส่วนของกระจกมองข้างทั้งสองด้านนะคะ มีไฟแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ มาดูในส่วนด้านหลังกระบะกันเลยนะคะ กันต่อ คันนี้นะคะไฟท้ายสองข้างดวงใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกันชนท้าย คันนี้จะแต่งสติกเกอร์ X Series ให้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีกล้องหลังตรงนี้นะคะค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะเป็น DDI นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็น Multi Function นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ค่ะคอนโซลด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เป็นแต่งหนังนะคะ หนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเก๊ะสองเก๊ะด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับ Isuzu D-Max Blue Power 4 ประตู 1.9 X Series คันนี้นะคะ เป็นรุ่นปี 2018 นะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่เห็นคลิปนี้นะ ออมต้องบอกว่าจากราคา 689,000 บาทนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะเลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ลดไป 60,000 บาทเลยนะคะ 60,000 บาทนะคะเหลือเพียง 629,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ Isuzu D-Max 4 ประตูคันนี้นะคะ ในราคา 629,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อได้ที่ Premium Used Car อุดรธานีนะคะ ทั้ง 2 สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาโนนสูงหรือสาขานาดีนะคะ หรือโทร 092-594-4323 นะคะ และ 093-5566116 นะคะสำหรับคลิปนี้นะอ้อมขอจบคลิปนี้เพียงไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้า อ้อมจะมีอะไรจะมีคันไหนนะคะ พาท่านผู้ชมมาชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ